แถวแถวบ้านพี่แถวแถวแบบไม่มีอะไรอ่ะ
อืม เอาสักกี่ล้านดี
ฮะ
เอาสักกี่ล้าน
เอา
ไปทำบุญที่ไหนกัน
ก็ได้กี่ล้านนะ
อืม
เราก็ทำสัก ไม่กี่แสนไงก็ประมาณแสนสองแสนก็ทำนู่นทำนี่ไงเราก็ทำบุญอ่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆเราก็
อืม อืม แล้วเราจะถูกสักกี่ใบดีสักสามใบหนึ่งสองใบ
ทำบุญ หนูเอาไปเดียวก็พอแล้ว
3 ล้าน6 ล้าน
6 ล้านพอ
6 ล้านเราจะไม่บอกใครเลยนะ
ไม่เอา ไม่บอก เขาจะไม่บอก
ทำบุญนะ บอกแม่ป่ะ
เราก็ไปทำบุญ
ไม่บอก
แม่ก็ไม่บอก
เออไปบอกนะ
พ่อก็ไม่บอกญาติพี่น้องไม่มีไม่บอกสักกับคน
อืมอืม
แต่เวลากลับไปเราอยากให้อ่ะ เราอยากให้เราก็ให้อ่ะให้แม่ไปสักอย่างน้อยๆอ่ะแม่ นี่นะไม่มีให้แล้วนะเนี่ยเก็บไว้นะอ่ะสัก200,000
อีเอ้ยครับ
แม่เนี่ยไม่มีให้แล้วนะหนูก็ต้องมีครอบครัวของหนูเนี่ยแม่ต้องประหยัดไว้นะต้องพาแกไปฝากไว้ในธนาคาร
ครับ อืม
น้องชายคนนี้ไอ้จิ๋ว
คนละหมื่นคนละ 50,000
ประมาณสัก40,000หรือ50,000นะเอาไว้ต่อยอดทำธุรกิจจะทำอะไรก็ทำไปค้าขายอ่ะ
นะ คนละ 50,000
ไอ้แจ็คอีกสัก30,000 40,000ไอ้แจ็คก็ยังไม่มีครอบครัว
อืม
ไอ้หลานน้อยๆน่ะ
ฮะ
ก็ให้พ่อมันสัก3-4 หมื่นพอ
อืมอืม เสร็จแล้วเก็บไว้นะ
ที่เหลือเราเก็บไว้ถ้าพ่ออยากได้อะไรอ่ะก็ให้เขาเขาอยากซื้อนาเพิ่มก็ให้เขานาสัก100,000
สัก 2 ล้าน อืม อืม
แล้วเขาอยากทำอะไรเขาก็ซื้อรถอ่ะก็ให้เขา แล้วเรามาทางนี้
อืม
เราก็ทำบ้านทำอะไรแล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้ ทำอะไรของเราอ่ะ
อืม
ความฝันตื่นตื่นตื่น
เอ้ย
เหมือนเรื่องจริงมากเลย
เออ
แล้วก็ อะไรอ่ะเราก็ไปทำบ้าน
แต่เบื้องต้นนะถ้า
แล้วเราก็ไปซื้อที่
ใช่
สักนิดหนึ่งถมที่ให้ใหญ่ๆสูงๆทำบ้านสักหลังไม่ใหญ่มาก
อืม เด่นเด่น
แล้วเราก็มีลูก
อืม
แล้วก็มีเราซื้อรถสักคันหนึ่งแล้วนอกนั้นเราก็เก็บไว้แล้วไว้กินตอนแก่ก็ไม่กี่
อืม อืม
ล้าน
อืม
3-4 ล้านแล้วทำบุญทำอะไรโอ้ก็ยังเหลืออีก ซื้อรถอย่างน้อยๆซื้อก็ไม่ต้องเอาไอ้นี่อ่ะเอามือหนึ่งไปเลย
อืม อืม
ก็หมดเลย
เอาสักใบเองเนาะ6 ล้าน แต่เบื้องต้นจะเราต้องซื้อสักใบดิ
ไม่เอา
เออนะซื้อทำไมคนเราจะถูกกัน
เจ็บนะ
ฮะ
ตีนเนี่ย
เออ จริงนะทำบุญร่วมกัน
แต่ที่ไหนได้ฝันไปเถอะ
เราจะมีบุญร่วมกันก็ได้สมพงษ์กันไง
ไงเราฝันไงใบเดียวเรายังไม่ซื้อเลยเนี่ยพี่ซื้อใบเดียวเนี่ยก็ยังไม่ถูก
อ่ะ นกร้องไง
หนูเอาแค่รางวัลที่ไหนวะ ที่สองก็
500,000
สอง
200,000 บุรางวัลที่หนึ่งเนี่ย6 ล้านเลยเลย
รางวัลที่สามก็80,000ทำไมน้อยจังเนาะ มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่สมดุลกันเลยนะ
เนาะ
6,280,000
เออ อย่างน้อยๆไอ้รางวัลที่สองน่ะ
อืม
ก็น่าจะประมาณสัก 100,000ก็ยังดี เอออันนี้ 200,000เออใช่ป่ะ200,000เออสักไอ้นี่
อืม
สัก300,000ก็ยังดี3-4 แสน
นี่ดีกว่า แต่ว่าทางที่ดี ทำงานเก็บเงินน่าจะได้กว่าเร็วกว่า <laughs> ทำงานเก็บเงินจะรวยกว่า ไอ้เรื่องหวยก็
แน่นอนใช่
เรื่องหวยแต่ถูกมันก็ถูกแกรัฐบาล
นี่แหละก็คือฝันไง
ครับ
คือการที่ฝันและเราก็ยังไม่ได้นอน
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปนอนแล้วเราจะได้ฝัน
อยากจะฝันให้ดีไหมไปนอนซะ
ไปนอน
นี่
ตอนนี้เรายังไม่นอน
ยังไม่นอนนะ
เรานั่งฝัน ถ้าเรานอนเราก็จะนอนฝัน
คนเราต้องมีฝันเพราะฉะนั้นควรไปนอน
ใช่คนไปนอนได้แล้วไป
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ไปนอนได้แล้ว จะมาดูทำ